สวัสดีครับผมพบกับพิเศษบ้านๆที่เราแล้วครับผม มื้อนี้ สิพาพี่น้องมาเฮ็ดกระถาง ยางรถ กระถางปลูกผักครับผม ด้วยยางรถเก่านี่ครับผม แบบง่ายๆ ที่เปลี่ยนออกแล้วครับผมที่ ยางรถมันใส่บ่ได้แล้วครับ ก็เลือกเอาอันดีๆ เอาครับผม นี่ อันนี้คือปาดเรียบร้อยแล้วครับผม ถ้าเขาปาดเรียบร้อยแล้ว มันจะได้ลักษณะนี้ เราต้องมากลับทางอีกทีนึงครับผมเห็นบ่ ต้องกลับทางอีกทีนึงมาปาด จะมีอุปกรณ์ มาดิ เดี๋ยวผมจะเนี่ย ก็คือมีด มีมีด เห็นไหมครับมีมีดประมาณนี้แล้วก็มี สิ่งสำคัญคือชอล์กครับผม ชอล์กเพื่อล่างเฮ็ดขีดไป ให้มันเป็นรูปแบบกันเขาจะตัดไปได้มันมีมีดถ้าผู้ใดว่ามีมีดก็ ใส่คัตเตอร์ครับผมคัตเตอร์เอาดู เลือกที่ใบมัน ไอ้ แข็งๆเนี่ยครับถ้าใบอ่อนมันจะหักแล้วที่นี่วิธี ปาดก็จะเอาออกมาตรงที่มันจะหักใส่แตกใส่มือ หักใส่มือครับผม อันนี้เขาต้องออกไปประมาณนี้ที่ปาด ประมาณนี้ครับเห็นไหมครับ เพราะว่าถ้ามันหักมันก็สิบ่แทงมือเจ้าของ ถ้าหากว่าประมาณนี้ รับรองว่า บาดมือเจ้าของแท้แน่นอนครับ ต้องประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวมึงวิธีขั้นตอนครับผม นี่ครับผม แรกเราต้องมีแบบนี้ เห็นไหมครับ นี่ชอบในเขียนดู เพื่อเขาติดตัดครับผม นี่ครับผมเสร็จแล้ว ก็ได้รูปแบบนี้นี่ครับ มาขีดมา ตามรูปร้อยนี่ ถ้าแนะนำ ก็คือถ้าหากว่า เอาคัตเตอร์ปาดนี่ มันก็ได้อยู่ครับแต่เขาระมัดระวังที่สุด คือเขาปาด มันอาจจะ มันแข็งครับต้องค่อยๆปาดเอา ปาด แทงทีละนิดทีละนิดครับแต่ถ้าหากว่าอยากให้ดีก็ต้องเขา ต้องเอาแบบ มีดแหลมแบบนี้ครับมันต้องมีแห้งแทงอย่างครับ นี่ ถ้าผู้ใดบ่มีมีดแบบนี้ก็ต้องเอาคัตเตอร์ครับค่อยๆปาดเอา ค่อยๆปาดด้วยครับมันติดแตกมันติดหักใส่มือเจ้าของ ใบมีดคัตเตอร์ แต่นี่เราต้องฝนให้ดี ฝนให้คมครับผม อันนี้ก็คือ ถังน้ำ นี่ครับผม ถังน้ำ ไม่สำหรับจุ่มเอา นี่ครับผม เห็นบ่ นี่มีดแหลมประมาณนี้แล้วเราจุ่ม นี่ครับ นี่จุ่มน้ำปุ๊บ วิธีการทำนะครับผม นี่ครับหยับยางไว้ มือบ่ให้มันเคลื่อนไหวครับ บางเทื่อเนี่ยอาจจะตัดบ่ตรง นี่ครับแทงเข้าไปปุ๊บนี่ประมาณนี้ เขาล่างไว้ซื่อๆว่า มันติดลงร้อยมันแบบนี้ครับนี่ครับ เขาก็ขีดมา นี่ครับรูปแบบนี้ นี่ประมาณนี้ครับ นี่ครับแทงไปเรื่อย แทงไปเรื่อยครับแทงไปเรื่อย ค่อยๆระมัดระวังมันสิแทงมือแทงขาเจ้าของ นี่ครับผมต้องจุ่มน้ำตลอดด้วยครับ ถ้าบ่จุ่มน้ำมันเหนียว มันฝืดครับมันฝืดมันจะว่าแทงบ่เข้า นี่ครับ แทงไปเรื่อยครับ อันนี้ก็คือ ผมสิลองอันคัตเตอร์ให้เบิ่งครับ เราต้องระมัดระวังที่สุด มันจังสิบ่บาดมือเจ้าของ แต่ส่วนมากมันบ่ต้องจุ่มหรอก แบบนี้ มันเฮ็ดยากครับผม ผมอีก มันสิบ่แตกตรงนี้ อันนี้เขาคอยระวังครับผม ประมาณนี้ครับ ปาดค่อยๆปาดเอา นี่ครับค่อยๆ นี่ก็จะได้ดอกสวย เพราะว่า คัตเตอร์เขาค่อยๆเฮ็ดได้ แต่มีดนี่เขาแทงเข้าไปครับผม นี่ อันนี้มันอาจจะช้าเนี่ย ค่อยๆเฮ็ดเอา ได้อยู่ปาดได้อยู่ ค่อยๆปาดไป ส่วนที่ตรงนี้มันยังบ่ขาดเขาก็ค่อยเลี้ยมที่หลัง นี่ครับ มันค่อยออก อ่ะ เดี๋ยวผมแทงให้เบิ่งรอบไหม นี่ครับผม สุดท้ายแล้วเขาปาดมาแบบนี้เขาต้องเบิ่งให้ดีว่ามันจะอันสุดท้ายครับผม นี่อันสุดท้ายเขามันสิลงรอยบ่ นี่ครับผม ก็ปาดไปเลย นี่ครับก็ได้รูปแบบนี้แล้วก็ได้ออกมา แบบนี้ ตัวนี้เขาเก็บไป โอเคครับ นี่ก็ได้รูปแบบนี้เนาะครับผม เราก็ได้ แยกชิ้นออกมาประมาณนี้แล้วครับผม ต้องไป เก็บเศษใหม่ใบไม้ออกกัน ไปอยู่ประมาณนี้ครับผมโอ้ ตามกล้อง นี่ แนะนำอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งครับผมอันนี้คือเหล็กงาม เหล็กงัด ต้องมีตัวนี้ครับ ถ้าขอบมันแข็ง เนี่ย ผมก็สามารถที่ปิ้นเองได้ เพราะว่ามันแข็งอย่าง ขอบมันนะครับนี่ขอบล้อมันแข็ง มันก็ มันไม่สามารถที่เหยียบได้ เราต้องมีอุปกรณ์นี้น้ำ นิดนึง หรือว่าเป็นง่ามไม้ครับที่ว่าทุบเข้าไปได้ นี่คือ แบบนี้ครับผมรวมเข้าไปตรงนี้ นี่ครับ เห็นไหม อันแรกก็ ปึ๊บ เหยียบลงกัน ปึ๊บก็กดดึงขึ้น ตีนเหยียบลงแล้วก็ดึงขึ้นครับผมปึ๊บแบบนี้ให้มันเป็นแบบนี้รูปแบบนี้กัน แล้วก็ แบบนี้เฮ็ดแบบนี้ก็ถอดออกถอดเหล็กออกครับ เห็นเป็นรูปตรงนี้ครับผม นี่รูปตรงนี้แล้ว มันก็ มือ ค่อยๆดึงขึ้นดึงดอกมันนี่ครับดึงนี่ ประมาณนี้ครับดึงดอกแล้วเขาเหยียบลง นี่ครับดึงขึ้นมาปึ๊บ ไล่ไปเรื่อยครับผม ไล่ไปเรื่อย ครับเหยียบไปเรื่อยๆนี่ครับผม เหยียบไปเรื่อยๆ เหยียบไปเรื่อยๆเหยียบไปปุ๊บพอถึงขั้นตอนนี้ มันจะเฮ็ดยากครับผมเนี่ย รูปแบบนี้ นี่ครับผม แบบนี้เขาก็ เป็นรูปแบบนี้แล้วปุ๊บเขาก็เหยียบสองข้างเลยครับผม นี่ เหยียบสองข้างเหยียบไว้ข้างนี้ข้างขวาข้างซ้าย นี่ครับเหยียบแบบนี้ปุ๊บเขาก็เหยียบย่ำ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 ไปเขาก็ดึงตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บ นี่ครับผมนี่ มันจะขึ้นรูปแบบนี้ปุ๊บมันก็จับไว้ แล้วพอจับไว้มันก็จะขึ้น รูปเพื่อเอา ก็ดึงไว้ปุ๊บเขาก็ค่อยๆเหยียบไส้ไว้ ค่อยๆจะให้มันขึ้นรูป ค่อยๆเหยียบลงครับผมนะครับ ค่อยๆเหยียบลง ไล่ไปเรื่อยครับผม ไล่ขอบไปเรื่อยนี่ ไล่ไปไล่ไปเรื่อยนี่ครับ นี่ครับง่ายๆครับผม ขอบมันอ่อนๆ เฮ็ดง่ายครับผม นี่แหละ แล้ว ส่วนที่เหลือที่อีกข้างนี้มา แล้วก็ คว่ำลง มันเป็นไงแบบนี้นะครับ เอาคว่ำลง นี่มันจะเป็นฐานมันครับผม ไอ้ส่วนนี้คือฐานมันนี่ ฐานมัน เอานี่ นี่ครับผมก็ได้รูปแบบนี้แล้ว นี่ปุ๊บเขาก็มาตี เอาตะปูครับผมใส่ตะปูตีครับ นี่ครับ ทีนี้ใส่ตะปู มีตะปูครับผมนี่ ใส่ตะปู2ก็ได้2นิ้ว หรือใส่ตะปูนิ้วก็ได้ เพื่อยึดฐานกับตัวกระถาง ไว้ด้วยกัน นี่ครับประมาณนี้ครับ ระวังอย่างเดียวอย่าตีมือเจ้าของเลย ต้องวางให้ดีด้วยครับผม วางกึ่งกลางเนี่ย มันจะตีได้ นี่ครับผม เอาประมาณนี้ยึดฐานมันติดกันก่อน
ไม่มีเสียง มีเสียงไม่มีค่า ถ้าไม่เป็นจบ ผมไม่จบ รับซ่อมเครื่องซักผ้าไม่
นี่ครับผม
ไฟไม่เข้า ปั่นแห้งไม่ได้ ปิดน้ำไม่อยู่ เปิดน้ำไม่ออก ถังซักหมุนไม่มีกำลัง และรับซ่อมพัดลม ซ่อมเตารีด ซ่อมหม้อหุงข้าว ซ่อมกระติกต้มน้ำร้อน ซ่อมเครื่องปั่นผลไม้ รับซ่อมเตาแก๊ส ซ่อมโทรศัพท์มือถือ ซ่อมรีโมทคอนโทรล ซ่อมเครื่องมือถือวิทยุเทปสเตอริโอ พร้อมกับรับซ่อมตู้เย็น ตู้แช่ ตัวสัญญาณพิเศษ
ตีไปเรื่อยครับผม เพื่อยึดฐานกับ ตัวถังกระถาง นี่ครับผม นี่ครับผม เอาก็ไปเรียบร้อยแล้วนี่ครับ ตัวฐานกับตัวกระถาง ก็ยึดติดกันเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ที่นี่เราก็ต้องมาพับหัวตะปูครับ นี่ครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ กระถาง ยางรถรีไซเคิล นี่ครับผม กันรูปแบบนี้ง่ายๆครับพี่น้อง จะมีอุปกรณ์นี่ จะมี มีดด้วยครับผม มีดแหลมถ้าผู้ใดบ่มีมีดแหลม ก็ใช้ มีดคัตเตอร์ครับแล้วก็มีชอล์ก หรือว่าปากกา ปากกาเคมีก็ได้ปากกาเขียนรูปอันนี้เป็นรูปนี้ก่อน เพื่อขึ้นรูป นี่ ประมาณนี้ครับผม นี่ละมีอุปกรณ์แค่นี้ ก็ แล้วที่นี่ อีกอย่างหนึ่ง เศษที่มาอุดครับนั่นก็คือนี่ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ถังขยะเก่าครับผม ซึ่งผมไปหาเก็บน้ำ กองขยะมา ถ้าผู้ใดว่ามีแบบนี้ก็หา ตะแกรง หรือเศษวัสดุไม้ ที่ย่อยสลายได้ครับ เอามาวางใส่ในนี่แล้วก็เอาดินใส่ นี่ครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ได้กระถางยางรถ ได้กระถาง ปลูกผักปลูกต้นหอม ปลูกต้นไม้ แบบง่ายๆครับผมโอเคครับ สวัสดีครับผม